ทางแห่งความดี เรื่อง โภคะ ฆ่าคนทรามปัญญา โภคะทั้งหลาย ย่อมฆ่าคนชั่ว คนที่มีปัญญาทราม แต่ไม่ฆ่าคนแสวงหาฝั่ง คนมีปัญญาชั่วย่อมฆ่าตนเอง เหมือนฆ่าผู้อื่น เพราะความทะยานอยากในโภคะ วิธีที่โภคะจะฆ่าคนทรามปัญญานั้น มีอยู่หลายวิธีเช่น หนึ่ง คนทรามปัญญาใช้โภคะไม่เป็น คือได้ทรัพย์โดยชอบธรรมแล้ว ไม่สงเคราะห์คนที่ควรสงเคราะห์ เช่นมารดาบิดา บุตรภรรยา บ่าวไพร่ให้เป็นสุข สอง คนทรามปัญญาใช้ทรัพย์ไปในทางเสื่อม เช่นเล่นการพนัน เมาสุราอาละวาด หลอกลวงหญิง จ้างคนให้ฆ่าคน และประกอบมิจฉาชีพอื่นๆ สาม คนทรามปัญญาได้ทรัพย์แล้ว ไม่อาศัยทรัพย์นั้นเป็นรั้วป้องกันตน แต่กลับใช้ทรัพย์สร้างศัตรู เช่นยกตนข่มผู้อื่น ให้คนอื่นเกลียดชัง เป็นการชักศึกเข้าบ้าน ทรัพย์นั้นอาจวิบัติด้วยโจรภัยและอัคคีภัย โภคทรัพย์สามารถฆ่าคนทรามปัญญาได้ด้วยวิธีต่างๆ ดังพรรณนามานี้ แต่มันไม่ฆ่าคนที่แสวงหาฝั่ง คือพระนิพพาน เพราะคนเช่นนั้น ย่อมอาศัยทรัพย์เป็นเครื่องมือในการทำความดีให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป จนถึงพระนิพพาน อันหนึ่ง คนทรามปัญญา มีความโลภในทรัพย์จนเกินไป ไม่รู้จักพอ ต้องประกอบกรรมชั่วต่างๆ เพื่อให้ได้ทรัพย์มา กรรมชั่วนั้น ย่อมหวนกลับมาฆ่าบุคคลผู้นั้นเอง ให้ประสบภัยพิบัติต่างๆ เพราะฉะนั้น พระพุทธองค์จึงตรัสว่า บุคคล ผู้ทรามปัญญา ย่อมฆ่าตนเองเหมือนฆ่าผู้อื่น เพราะความทะยานอยากในโภคะ พระศาสดา ทรงแสดงเรื่องนี้ เมื่อประทับอยู่ณเชตวนาราม ทรงปรารภเศรษฐีคนหนึ่งผู้ไม่มีบุตร มีเรื่องย่อดังนี้ เศรษฐีคนหนึ่งในเมืองสาวัตถี มีทรัพย์มาก แต่ไม่มีบุตร เมื่อเศรษฐีนั้นสิ้นชีวิตลง ทรัพย์สมบัติตกเป็นของหลวง พระเจ้าปเสนทิให้ขนทรัพย์นั้นอยู่ถึงเจ็ดวัน แล้วเสด็จไปเฝ้าพระศาสดา ทูลเรื่องทั้งปวงให้ทรงทราบ และทูลเพิ่มเติมว่า พระเจ้าข้า ทราบว่าเศรษฐีนั้น เมื่อบุคคลนำอาหารอันมีรสเลิศเข้าไปให้ ก็ทุบตีคนเหล่านั้น พลางว่า มนุษย์ต้องกินอาหารรสเลิศอย่างนี้เทียวหรือ พวกเจ้า เยาะเย้ยเราหรืออย่างไร ดังนี้แล้ว ไล่คนพวกนั้นหนีไป แล้วบริโภคข้าวปลายเกวียนกับน้ำผักดอง พลางกล่าวว่า นี่คือโภชนะสำหรับมนุษย์ แม้เมื่อบุคคล นำเครื่องอุปโภคเป็นต้นว่า เสื้อผ้าและยานพาหนะชนิดดี เขาจะทุบตีขับไล่คนเหล่านั้น พร้อมกล่าวว่า มนุษย์จะต้องใช้ของดีอย่างนี้เทียวหรือ และแล้ว ก็ใช้แต่ร่มที่ขาดหรือเก่า รองเท้าที่คร่ำคร่า เกวียนหักเป็นอาทิ พระศาสดา เล่าบุพกรรมของเศรษฐีให้พระราชาทรงสดับว่า ในอดีตกาล เศรษฐีนั้น ต้อนรับพระปัจเจกพุทธเจ้าพระนามว่า ตักขระสิขี บอกภรรยาให้เอาของใส่บาตรท่าน แล้วออกจากบ้านไป ภรรยาดีใจที่นานๆได้ทำบุญสักครั้งหนึ่ง จึงจัดแจงโภชนะอันประณีต บรรจุให้เต็มบาตรของพระปัจเจกพุทธเจ้า ฝ่ายเศรษฐีกลับมา เห็นอาหารอันประณีตในบาตรของพระปัจเจกพุทธเจ้า เกิดเสียดายว่า อาหารอย่างนี้ ให้แก่คนที่ไม่ทำอะไร ไม่มีประโยชน์ ให้แก่ทาสกรรมกรเสียดีกว่า อาหารของเราฉิบหายเสียแล้ว อันหนึ่งเศรษฐีนั้น ฆ่าหลานชายคนหนึ่งของตน เพื่อแย่งทรัพย์สิน เมื่อพ่อของเด็กสิ้นชีวิตไป ฆ่าและหมกไว้ที่กอไม้แห่งหนึ่ง พระผู้มีพระภาคตรัสต่อไปว่า มหาบพิตร อานิสงส์ที่เศรษฐีได้ถวายบิณฑบาตแก่พระปัจเจกพุทธเจ้าในครั้งนั้น อำนวยผลให้เศรษฐีเกิดในสุคติโลกสวรรค์เจ็ดครั้ง แต่เพราะเหตุที่ให้แล้วเกิดความเสียดายในภายหลัง จิตของเศรษฐีนั้น จึงไม่น้อมไปเพื่อบริโภคใช้สอยสมบัติอันโอฬาร พอใจแต่การใช้ของเลวๆ บาปที่ฆ่าหลานแย่งทรัพย์ ทำให้ต้องตกนรกหลายแสนปี และเป็นผู้ไร้บุตร ทรัพย์สมบัติต้องเข้าคลังหลวง อันหนึ่ง บุญเก่าของเศรษฐีนั้นหมดแล้ว บุญใหม่อันเศรษฐีนั้นไม่ได้สั่งสมเลย บัดนี้ เขาบังเกิดแล้วในมหาโรลุวะนรก พระราชากราบทูลว่า เป็นกรรมหนักของเศรษฐีนั้นจริงๆพระเจ้าค่ะ ที่มีทรัพย์ก็ไม่ได้บริโภคใช้สอย อันหนึ่งเมื่อพระพุทธเจ้าเช่นพระองค์ประทับอยู่ แม้ณที่ใกล้ แต่เศรษฐีนั้น ไม่ได้ทำบุญกรรมเลยแม้แต่น้อย พระทศพลตรัสว่า จริงอย่างนั้นมหาบพิตร บุคคลผู้ทรามปัญญาได้โภคะแล้ว ย่อมไม่แสวงหาความดี ไม่แสวงหานิพพาน ตัณหาที่อาศัยโภคะ ก็สามารถฆ่าคนเหล่านั้นได้ ดังนี้แล้วตรัสว่า โภคะทั้งหลาย ย่อมฆ่าคนชั่ว คนที่มีปัญญาทราม แต่ไม่ฆ่าคนแสวงหาฝั่ง คนมีปัญญาชั่ว ย่อมฆ่าตนเองเหมือนฆ่าผู้อื่น เพราะความทะยานอยากในโภคะ